สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay นะครับ จะมาพูดคุยนะครับว่าทำไม PrePlay จึงกลับมาใช้นะครับตัว iPad Gen เก้า นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ ถึงแม้จะเป็น ซี พี ยู เอ สิบสาม Bionic ซี พี ยู ตัวเก่านะครับว่า P ทำไมกลับมาใช้ อันนี้ P เพิ่งซื้อมาวันนี้นะครับผม ก็คือเป็นตัว iPad Gen เก้า รุ่น Wi-Fi รุ่นเริ่มต้นนะครับ หกสิบสี่ จิก ก็เพียงพอในการใช้งานนะครับ เพราะว่า P ไม่ได้เอามาทำอะไรมากมายครับในการใช้งานครับ อันนี้เลยเห็นไหมครับว่าวันเดือนปีที่ผลิตนะครับ ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง จริงครับที่ P ซื้อนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเริ่มต้นราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ กับตัว iPad Gen เก้า สี Silver นะครับที่ P ซื้อนะครับ เดี๋ยวพี่จะทำการแกะให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ข้างในกล่องข้างในกล่องก็จะเหมือนที่คลิปต่างๆ P รีวิวให้ดูนะครับ แต่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ทำไม P จึงเลือกใช้ พี่ก็รู้สึกว่ามันโอเคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม อาร์ โอ วี ในการเล่นเกมพวกต่างๆครับ พี่ว่าแบตเตอรี่มันโอเคมากครับ พี่เคยใช้ตัว Pro ถึงว่าตัว Pro มันท็อปสุดหน้าจอดีสุด แต่แบตเตอรี่ครับ แล้วก็การที่ว่าวัสดุ ผมว่าพี่ตัวนี้ Gen เก้า คือทนมากครับในการใช้งานครับ กล้องหน้าก็เป็น Center Stage นะครับ ก็คือ สิบสอง ล้านพิกเซล คือในปีนี้คือดีมากเอามา ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การสอนในการใช้งานต่างๆ พี่ว่าโอเคมากกับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ กับตัว หกสิบสี่ จิกนะครับ ตอนนี้ของหาง่ายแล้วครับผมก็สามารถนะครับไปตามหาซื้อตามบาร์น่าไอทีหรือว่าตามศูนย์หรือว่าสั่งซื้อผ่าน Apple โดยตรงก็ได้ อันนี้พีไม่ได้มีส่วนเสียด้วยนะครับ แต่พีไม่แค่แนะนำว่าสั่งซื้อยังไงนั่นแหละครับผม และหน้าจอขนาด สิบจุดสอง นี้ก็ถือว่าขนาดหน้าจอพอดีนะครับในการใช้งานไม่เล็กมากจนเกินไปแต่ iPad mini ก็เป็นเจนที่พกพาง่ายครับ แต่อาจจะหน้าจอไม่ใหญ่เท่าตัว Gen เก้า นะครับ เพราะว่ามันเป็น iPad mini ที่เน้นการพกพาแล้วก็แรงครับ เพราะว่า ซี พี ยู เอ สิบห้า แต่พี่ชอบนะครับในการใช้ตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะแกะให้ดูนะครับว่าเป็นเป็นไงบ้างนะครับ นี่ขอแกะแล้วกันว่ามันเป็นไงนะครับ ในตัวกล่องก็มันเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรมากมายเลยกับตัวนี้นี่เดี๋ยวพี่จะแกะให้ดูเลยนะครับว่ามันเป็นไงบ้างนี่สักครู่นะครับเป็นตัวที่ว่าพี่ใช้งานมาตัดต่อวิดีโอ LumaFusion ใช้งานต่างๆ พี่ว่ามันโอเคมากนะครับในการใช้งาน คือใช้งานโคตรดีเลย บอกเลยว่า Gen เก้า นี้ไม่ได้อวยมันนะครับ แต่มันก็รองรับปากกา Apple Pencil แค่หนึ่งครับ ไม่ใช่ Apple Pencil สอง ครับ แต่พี่ก็ใช้ตัวปากกาของที่ว่าซื้อใน Shopee ราคา ห้าร้อยกว่าบาท ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ครับ ที่พี่ใช้งานมา พี่ขอแกะก่อนนะ มันอาจจะแกะยากครับผม ช่วงนี้อ่ะ อัพเวอร์ชันล่าสุดถือว่าแบตก็โอเคนะครับ เพื่อนๆอัพเลยครับ เพราะว่าถ้าไม่อัพอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ข้อมูลของเรานะครับ ก็ปลอดภัยมากเพิ่มมากขึ้นครับ เพราะว่า Apple ครับ ที่อัปเดตตัว iOS ล่าสุดก็คือเพื่อความปลอดภัยนะครับ ดังนั้นก็อัปเดตครับ ที่พีใช้นะครับ พวก Office สามหกห้า Microsoft Word นะครับ พวก Microsoft Word Microsoft PowerPoint หรือว่าตัว Sheet นะครับ หรือว่าตัว Excel ครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหา Canva ก็ถือว่าตัดต่อได้ดีมาก พี่ใช้ Canva นะ Canva ถือว่าโอเคครับในการใช้งาน นี่ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับ เดี๋ยวเอากล้องให้ดูว่าแกะนะครับ นี่ พี่จะขอแกะให้ดูเลย เดี๋ยวว่า เออ นี่ครับ ให้ดู ก็ซื้อมายังไม่ได้ใช้นะครับ แค่เอาเช็คเครื่องครับ ถ้าเราซื้อในตัวช็อปนะครับ หรือว่าตัวพวก iStudio นะครับ แล้วก็ทำการเช็คเครื่องนะครับผม โดยการเช็คว่าหน้าจอมีจุดมีอะไรไหม ลำโพงเสียงดังไหม แล้วก็ลองเช็คดูครับ นี่อันนี้พี่ติดนั้นไว้เฉยๆนะครับ ก็ปกติเป็นคนที่ดูแลของครับผม พวกของพวกนี้โทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย ถ้าเราเล่นมันก็ต้องดูแลมันดีๆครับผม แต่เคสนะครับที่พีใช้ พีใช้เคสของยี่ห้อธรรมดาแหละครับผม แต่ฟิล์มกระจกนะครับ พีชอบของยี่ห้อนี้ครับ พีใช้ประจำนะครับของยี่ห้อซีล็อกครับ คือว่าโอเคมากครับ ฟิล์มตัวนี้ เดี๋ยวพี่จะมีติดฟิล์มให้ดูนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับผม ตอนนี้เหมือนมันจะแกะยากอยู่นะครับผม นี่เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้ว นี่คือแกะคนเดียวครับ บางทีก็อาจจะแกะยากนิดนึง นี่ครับ ทำไมมันแกะยากจังเลยพี่นี่ครับ นี่ แกะเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ ในซองก็จะเหมือนเดิมครับผม ก็จะนี่ครับผม ก็จะมีแบบว่าตัวชีตเป็นกระดาษนะครับ เพราะว่า Apple ก็บอกว่ารักโลกครับผม นี่ นี่นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ ก็จะเหมือนเดิมเลยครับ ก็มีพวกหัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็สายชาร์จนะครับ ตัว Type C to Lightning นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ หกร้อยเก้าสิบ หัวชาร์จก็ หกร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าเราซื้อแยกนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือครับผมให้เรา นะครับ ก็ประมาณนี้ครับในอุปกรณ์ของตัว Gen เก้า นะครับ พี่ใช้มาในตัวตั้งแต่เปิดตัวมาแรกๆครับที่คลิปของพีรีวิวพีรู้สึกว่าตัว Gen เก้า เป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ก็คือการใช้งานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม ในการดูหนังฟังเพลงดู Netflix เล่น YouTube เล่น ไอ จี ถ่าย Story ถือว่าไม่ว่าแอปพลิเคชันของ ไอ จี จะไม่เต็มจอครับ พวก Shopee นะครับ เพราะว่ามันยังรันแอปของ iPhone อยู่ครับทำให้มันไม่เต็มจอนะครับผมเหมือนกับ iPad ทั่วไปนั่นแหละ ก็คือใช้งานเหมือนกันครับ แต่ความลื่นไหลนะครับอาจจะไม่สู้ตัว Pro เพราะว่าหน้าจอของตัว Pro มัน ร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์แต่ตัวนี้เป็น iPad ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากครับ กับที่เราจ่ายไปพีว่ามันโอเคมากเลยเนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้พีจะติดฟิล์มให้ดูอยู่ครับผมแต่อันนี้พีก็มาอยู่ในซองพีครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยครับผม ก็เป็นคลิปที่แบบว่าพีจะมาบอกว่าความรู้สึกใช้งานมาในปีนี้ว่ามันคุ้มค่าไหมกับที่เราซื้อมา พีว่าคุ้มค่าครับยังไงเพื่อนๆก็ไปลองใช้งานดูครับกับตัว iPad Gen เก้า นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง พีว่ามันก็โอเคนะครับ ในการเอามาทำงานต่างๆครับผมสำหรับวันนี้ PrePlay ก็จะไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ